หัวใจเนี่ยก็คือกลับไปที่อุดมการณ์หลักของพรรคครับ ซึ่ง มหัศจรรย์มากอุดมการณ์นี้
เชิญนะ
ยืนอยู่ได้ แปดสิบ
ท่านที่ไม่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ
ปี ก็คือการส่งเสริมการแข่งขัน ในระบบเศรษฐกิจให้โปร่งใสและเป็นธรรมนะซึ่ง
มานะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นโดยเฉพาะ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันประเด็นปัญหาเรื่องของการผูกขาด ประเด็นปัญหา โอกาสในในการแข่งขัน ทั้งโดยคนไทยและคนต่างชาติในระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันน้อยลง มันเราต้องเปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะทำให้ผู้ได้ประโยชน์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือประชาชนในฐานะผู้บริโภค เพราะฉะนั้นพลังงานและทุกๆเรื่องเนี่ย ปรัชญาทางความคิดของเราก็คือทำยังไงให้มันเกิดการลงทุน การลงทุนจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนักลงทุนเขามองว่ามาแข่งขันแล้วเขาได้รับความเป็นธรรมนะครับคือทุกคนมีโอกาสหมดเท่ากัน
การกลับมาเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งค่ะคิดว่าจะบินไปได้ไกลแค่ไหน
ก็ต้องบอกว่าเราเราเราก็ตั้งใจที่จะเข้ามามีส่วน ที่จะทำให้การเมืองของประเทศดีขึ้นได้นะครับซึ่งสุดท้ายแน่นอนที่สุด พูดอีกก็ถูกอีกเราก็ต้องพึ่งพา อาศัยคะแนนสนับสนุนเรานะครับแต่ว่าความตั้งใจเราเต็มร้อย แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาด้วยด้วยความตื่นเต้น สำหรับหลายๆคน วันนี้เป็นเป็นเป็นกิจกรรมทางการเมืองครั้งแรกของเขาเลยด้วยซ้ำไปแต่เขาได้สะสมประสบการณ์ในชีวิตของเขาทางด้านอื่นๆที่ เรามองว่าเป็นประโยชน์ครับต่อ การแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ ก็ก็ หวังสูงครับ แล้วก็อย่างที่ว่าครับเต็มร้อยเมื่อกลับมาแล้วในการที่จะ ให้พรรคเป็น ที่พึ่งให้กับประชาชนอีกครั้ง
อย่างน้อยควรจะสูงเกินความสูงของคุณกรณ์ค่ะ
ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ถ้าสูงได้ขนาดนั้นก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ